สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันด้วยเมนูโปรดของเจ้านาย วันนี้นำเสนอเมนูง่ายๆ ที่เจ้านายชอบมาก
เอามาแล้วมาแล้วเอาลงไป นี่ค่ะ
เมนูดีๆที่ต้องบอกกัน นั่นก็คือไก่ทอด หรือจะเรียกว่าไก่ย่างก็ได้ เพราะว่าเราใส่น้ำมันนิดเดียวในกระทะ เสร็จแล้วก็นำอกไก่ ลงไปจี่ในกระทะ ได้แบบนี้เลย ไม่ใส่เครื่องปรุงนะคะ ตอนนี้บนบ้านก็มีแมวอยู่8ตัว มาดูนะคะว่ามีของใครบ้าง มีของไข่มุก นับเงิน ทองเอก เฮนรี่ พี่ทองสร้อย เคที่ วิกกี้ แล้วก็เบ็ตตี้ค่ะ อ้าว นี่จะรีบกันไปถึงไหนลูก ไม่ได้แข่งกินกันซะหน่อยเลย เงยหน้าขึ้นมา แปลว่าขอเพิ่ม เพื่อนๆคะ ตอนนี้เราก็มีแมวเยอะแยะเลยค่ะ สิ่งที่เพื่อนๆจะสนับสนุนเราได้ก็คือการกดไลค์ กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งสั่น เพื่อแจ้งเตือนแล้วก็ได้กลับมาชมอีกค่ะ เรายังมี Facebook อีกนะคะ ไก่ทอด ไก่ย่าง ไก่ต้ม ย้ำนะคะ ไม่ใส่สารปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น น้องกินเสร็จแล้ว จะตามมาดูพี่เขาอีกเหรอลูก ไหน ไปกินข้าวเม็ดต่อ ทำความสะอาดฟัน เกลี้ยงเลยค่ะ ขอบคุณค่ะที่รับชมจนจบค่ะ สำหรับเพื่อนใหม่แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ นอกจากนี้เรายังมีสาระดีๆ แล้วก็เรื่องราวที่มีความสุข พร้อมกับกำลังใจที่เป็นคำคมให้กับเพื่อนๆค่ะ
Wow!
Thank you for watching and see you later. ที่นี่มีกำลังใจดีๆ ให้เพื่อนๆตลอดไปค่ะ